เหลื่อมตา
ขาดมันบ่ได้แล้วโลละ
มันเหลื่อมตา
โล80
อย่าผ่าหัวมันนะ
โอ้อีเกิง ควันควันควัน สบายดีพี่น้อง กินข้าวกลางเดินมาเนี่ย เฮ้ยล้างมือหน่อยไหมเฮ้ย
สิแยกหัวมันนั่น
มาได้ไหมพอดา
แง่แน่แง่แน่
รอยบวกมันด้วยหาเอาซิ
เอานางมันออกก่อน
ในที่มันดูคักเนาะ
ถูกแล้วเนี่ยมันยาก
โอ้ก็หน่อยนะอยากออกมาหาพอดาอยากมาหาพอดา
ตายเลย
บบุญบบุเฮงนอนซ้อมอยู่
มาเบิ้ลแล้ว
ช่วยมองหันตัวดิบใส่ลุง
เอาเล็กย่างมานำเด้อ
ล่างล่างไอ้โน่
ไวไวไว
อยู่ใช้สดมันทัน
ก็ถอดออกติ
ถอดออกบ่ได้บ่มันล็อกแน่นบ่
สนมันอยู่หั่นแหละ โต
บ่ถอดออกบ่
ได้บ่
มัดบ่
มาพี่มาขอเห็นไหม
มัดเฉพาะจังหวะ
บ่เฮาบ่มีขาเรื่องนี้
เนาะ
ปีงานบ่วะ
แบบบ่ต้องหาล็อกก็ได้
หัวมันน่ะแยกไว้หัวมันน่ะ
ถูกไอ้คน
ว้าว
จอมกวน เด้อยังบ่รับก็นอนอยู่เด้อ
มันจะหมดเวลามันนอนเลยแล้วนี่ ตีน8 โมงเลย
7 โมง
นี่ไงซ้อนเขาบอกว่าเล็กย่าง
ลูกเองโลดมึงน่ะ เออ
แกง
เอ็กหลังมันนั่งใส่อะไรอยู่ฮะ
มาสอนนะคะแม่เอ้ย
ย่างบ่
ไม่ซ่อนะคะ
โอ้ย่างมันก็สุดยอดแล้วกลมกล่อม
ทานไปถึงเนาะ
โอ้
ย่างบ่มีหยังย่างบ่มีแนว
กระยาบ่ต้องใส่
ต้องใส่
จีมาขอสิเอามัน
มันเป็นแต่อย่างท่าเกลือ
ปลามากินมัมกินมัม
ยังมือ
กินมัมกินมัมเด็กแล้วเด็กแล้วสบายดีพี่น้องไผ่ก็หมด
เขาบอกว่าสากสากจากพอไพ่ยังบ่ทันสาก
อย่าเยื้องอย่าเยื้อง
ไพ่บ่เบิดพอ
น้องใส่ขยาบ่
โอ้ย สิไปนอนนี่สิไปนอนสึกเงา
ไม่
อะไรกินกินแม่
ควันก็มาทางหมองกินข้าวยังแซ่บๆเลย มาละแม่เด็ก
โดโดหาล้างมือล้างตีน
ๆถ่ายกินปีกบ่
ล้างขาบ้าน
นั่งทางใดบัด
เลยกระดังเอาคมนี่
ไม่ซ้อนยาไป
สะท้อนเลย
หาสลิงไปเลย เส้นน้ำมันมะขนำเลยคือมืออันนี้ครับเนื้อบ่หอดได้
สอ
เส้น
เออมามาพอตุ่มพอตุ่ม
อยู่กันควร
สอแม่ลุย
แค่บันห้อยป่างใครเดียวกันอยู่ก็ได้
ไม่ใช่ข่าว
บันละโมงนี่
ไม่บ่ได้หนึ่งข่าวว่าบ่ได้ข่าวหอน
เขาลุงเขา
มาไว้
มาละแม่ชงวัยรุ่นนี่เขามาเอ้ย
มาละ
ใส่เกลือด้วยนะ แล้วลูก
นี่สีดน้ำปลานี่ใช่เฮ้ย มาเด้อพี่
แล้วแต่มันเถอะอันนั้นนะ
ไปดีพี่น้องกินปลาทุกกันเด้อพี่น้อง
กันกันพี่น้อง
มันมักง่าย
มาเจ้า
กินข้าวแลงนำกันพี่น้องจ้า
มาเด้อคุณป้าเด้อ กินข้าวนำลูกนำหลานเด้อคุณป้าเด้อ
กับแจ่วมันกันคือเก่าบ่
นัว
แซ่บคือเก่า
สบายดีป้าลุง สบายดีป้า
เดี๋ยวสิเฝ้า
กินข้าวนำกันพี่น้อง
อย่าอยู่ใกล้
กินข้าวยามแลง
เฝ้าข้างหลังให้ดอก
สบายดีพี่น้อง
เฝ้าหลังเด้อ
เดี๋ยวปิ้งนี่เฝ้าเองเด้อ อ้วนก็บ่ได้เฝ้าเด้
ระวัง
ระวังหลังหน่อยๆนึง
ยับไปอีกหน่อย
ย่านมาวน
เออ ยับมา
เด้กล้อง
กล้องก็
มาเบิ่งให้
เดี๋ยวมาหาผัวพี่แม่ อีแม่อย่าหลงผัว
อันผัวเพิ่นหลายคนหั่นนะ ข้างซ้ายก็แม่น ข้างขวาก็แม่น
แม่น
โอ้
คนดวงดีนะแม่
แม่น คนดวงดี แม่น ลาวดวงดี ลาวเขียวค่ะ
คนเกิดวันจันทร์กันแน่เลยนะแม่
แล้วก็สิอิจฉาอีแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ว่าแนวใดก็คนเกิดวันจันทร์ว่าแนวใดแน่
ลิงคือกู
เดี๋ยวไปเอาอีกก่อน
บ่ได้คือลิงบ่แม่
เออ เขาว่ากูคือลิง กูบ่ได้คือลิง ลิงคือกู
กูก็งามของกู มันหักคือกูบ่
แม่
ยังก็มีช้อนเอาใหม่ดู
แม่ได้กินหมูสมอันอีแม่อยากบ่
แม่น
โอ้ย
โอ้ย
ลายกับมันใหญ่ซะก่อนจังอยากอีแม่เอ้ย
เขาว่าใช่ว่า
ได้เดือนละ เอาฮอดละ 2 เดือน
ถ้าก็ได้เดือนหนึ่ง
เด้อ บ่วงมาเพิ่มอีกแล้ว เอาเลย
4 เดือนขายได้นะ ก็ได้เดือนเดียว
โดย
ชัดเจน
ก็ได้เดือนเดียว
อีน้อม
น้อม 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 อย่าเด้อ
อย่านะมึง
นั่นใหญ่ขึ้นมาบ่
อย่านะ
หมูตัวนี้หาก็ได้เดือนเดียวบ่
โดย
เออ
เอามาก็ได้เดือนเดียว
หมูมันเถิกเนาะ
เดือนเดียวก็ 40 โล
นะจ๊ะ
คันอันฮอด 4 เดือนรับ 100 ปลายอยู่เนาะ ทางกับเบิดอาหารตัวละสอบปลาย วันที่ 28 คือสิฮอด 2 เดือนเนี่ย มันก็ได้เดือน
ก็วันที่ 3 มันนี่ก็ได้ เออ สิหนาวๆ เนาะ สงสัยมื้ออื่นสิหนาวแฮงกว่านี้บ่จัก
แม่น
วันที่ 22 บ่
มันสิหนาว
พอแต่อย่าเย็นละพอเด้อ หนาวก็หนาว หนาวลม
หนาวโลด ฝนจังดีปีหน้า
แม่น
อย่าเย็นก็พอ เชื่อ
หนาว
แม่นแล้ว ผู้สิไปเกาหลีบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
ว่าจังได้ ถ้าหนูไป 5 เดือน ไปเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 หนูก็กลับมาก็ได้เฮ็ดนาคือเก่าเด้อ
มาบ่ต่อไปอีกบ่ซะ
ต่อกันกะ
ปีหนึ่งนะ
อยู่ 7-8 เดือน 3 เดือน พักห่างกาย 3 เดือน 2-3 เดือน
ไปทำเดือนไป
มันก็ไปต่อโรงงานหนึ่งของอันคุณพี่อันเด้
เออไปต่อโรงงานได้อีกเนาะ
ลองติดต่อก็ได้ผม
ให้เพิ่นต่อวีซ่าให้แค่นั้นแหละ
เนาะมันถึงหน้ายัง
แล้วก็อยู่ต่อเลยเนาะเออ จักเดือนก็ได้บัดนี้
อยู่ต่อจากอัน
ปีนึง
16 เดือน
16 เดือน
เขายังมาผัดมาพักร่างกาย3-4 เดือน
โอ้ยปีหนึ่งพอดี เออนะ พอดีปีหนึ่ง
ถ้าหนูอยู่ครบนั้นหนูสามารถต่อได้บ่คะคุณแม่คะ
มาเปลี่ยนห่างกายบ่
เฮาก็บ่อยากมาไปเด้อเนาะค่าเดินทางมันก็หลายเนาะ
แม่นมันหลายเลย
เอออย่างกับที่เวลาไปสิเวลามาอีกเพื่อสิได้ไปอีกอะ จักสิตรวจสุขภาพผ่านหรือบ่นั่นน่ะ
เธอที่สองหมดบ่ บ่แม่นว่าเคยไปแล้วสิมีบัตรอันนั้นเนาะ
แม่นว่าเคยไปแล้วสิ
เริ่มต้นใหม่
ได้ไปตลอดได้มันก็ขึ้นกับสุขภาพเฮาได้
วางหอนนะครับ
เริ่มต้นใหม่คือเก่า
แม่นมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่คือเก่าค่ะ
ขั้นตอนเดียวกัน
สดน้ำนะแม่ กินหลายๆลูก
มันเริ่มต้นใหม่เด้แบบเฮานับหนึ่งใหม่คล้ายๆว่านับหนึ่งใหม่
นี่แม่เจืออยู่ กินลงไปหลายๆลูกบอกนะจื้อไว้เด้อ
ว่ากินลายแล้วมันกินลงไปจนเดือดแล้ว
หากเข้าไปแล่นเอกสารไว้หลายคนน่ะหนูยังบ่ทันได้ไปซ้ำ
เต็มเป๊ะ
อ้าวเอกสารยังอีก
ให้มันได้เหือได้แห้ง
เอกสารอะไรแหละใบค้ำประกันแหละ กลับไปแล่นไว้หลายคนแล้วได้
เฮ้ยอีนุ่ม
นุ่มจะนุ่ม
ยังบ่ทันได้ไปแล่นซ้ำเดี๋ยวทักหาลาวก่อนมื้อใด
มา
บ่ทันเขา
มื้ออื่นมื้อฮือมื้ออื่นผัดบ่ มื้ออื่นผัดบ่ได้อยู่อีกเด้อ
ยังไม่
สิไปวัดสินวันสินเพลงเลยบอก
สิไป มาที่ไหนเลย
เล่นเอกสาร เล่นเอกสารไว้เดี๋ยวเพิ่นแจ้งสื่อลงมาค่ะผู้ใดได้ไปก็เพิ่นจะแจ้งลงมาเดือนหนึ่งผู้ใด ประมาณเดือนหนึ่งเดือนมกรา เพิ่นยังขี่พาสปอร์ตอยู่ หลายคนเด้ แน่กันแน่พอได้ไปแล้วก็
รอบมันจะคนมันก็จะไป
เพิ่นอยากได้หลายได้หันเมืองเฉพาะเมืองสองคอนน่ะอยากได้2,000คน
ป๊าด
เมืองอื่นบ่หลายบ่หลาย
เฮาลักไป
เมืองอื่นก็หลายแม่ แต่เฉพาะเมืองนะ
พัน
อยากได้2,000คน
สี
แสดงว่าในแขวงเฮานี่อยากได้อยู่20,000คน
บ่ได้มีแต่แขวงเฮามันก็หลายแขวงเด้
เออเฉพาะแขวงเฮานี่นะ20,000ขนาดเมืองเดียว
หากจักเพิ่นหับจักคนเพิ่นบ่ได้ลงชุด บริษัทสองบริษัทที่ลงมานี่เพิ่นบ่ได้กำหนดเด้แต่บริษัทที่หนูจะไปนี่เพิ่นกำหนด ได้สองอันอะ เท่าใดวะ
เขาฮอนนะแม่แม่นบ่จ้า
2,500บ่2,400คนบ่
ยังสอกกับปั้นเดียวนี่แหละนี่ บ่ตัวก็ฮอดเลยล่ะ
บ่ได้อุ่น
ได้หลายก็ดีเด้อเพิ่นว่า ไปเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 ได้ บ่ได้ไปเดือนเดียวกัน
สนุกบ่ได้จุกเด้อ
เป็นชุด เป็นชุด เป็น
เจ้านะ คันบ่ได้ต่อนะ สิได้มาช่วงสงกรานต์เนาะ
บ่ บ่ทันสงกรานต์ หลังสงกรานต์
หลังบ่
เป็นหยังคุณแม่เอ้ย ต่อได้บ่คุณแม่ <laughs> คันต่อได้ก็พอดีล่ะ ให้เพิ่นคลิกวีซ่าให้
ติดต่อไว้ก่อนโลดเนาะ
แม่น คันได้อยู่ต่อก็ดีตั่วเนาะ เฮาจั่งบ่ได้เสียเวลาขี่รถขี่
นี่ นี่พี่น้อง
คันลงมา คันกลับมาผัด
กินแบบ โอ้ คักๆ เลยบรรยากาศนี่
ไปตรวจสุขภาพใหม่
ทั้งย่างทั้งปิ้ง ผู้ควันกุ้มๆ หอมขนาด
ต่อก็ยังไค หลายๆ ก็จัก 3-4 เดือนเนาะ ก็ได้ต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหาแนวมาปิ้งก่อนลูกกัน
เออ ซี้นได้แซ่บ ตอนได้เป็นตาแซ่บปิ้งเลย
น้องเขี่ยไฟนะ มันฮ้อน
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่า สบายดี